สวยนะพี่ประหลัดนะ
สวย
เออ แล้วก็อากาศดีบรรยากาศดี เอาสวัสดีครับ
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆ เจอคนที่รักฉันจริง คนที่ไม่ทิ้งนี่ฉันต้องรอและมีน้ำตา
ใครใครไปนั่งมีคนไปนั่งด้วยเหรอ ทำไง
ไหวไม่ไหวอันตรายนะ
ทำไมต้องกลัวด้วย
อ๋อ
ทีที่ผู้หญิงร้ายกาจกว่านี้พี่ยังไม่กลัวเลย ไม่ต้องกลัวเป็นลมเพราะคุณหมอมาวันนี้ไม่ต้องกลัวเป็นลม เออ ใช่ คุณหมอขออย่างเดียว คุณหมอบอกว่า อย่าให้ต้องถึงขั้นผายปอด <laughs> เขาอยู่แบบธรรมชาติแล้วเรามาเจอ มามามาภูด่านทองหลายครั้งแล้วสองสามสองครั้งสามครั้งไม่เจอนะ แต่วันนี้มีหมอกแล้วก็ธรรมชาติสวยมาก เจอ เจอเขา เย้ สวยมาก ๆ เลย พี่น้องประเทศไทย
คือจะมีจุดหินยื่นสามสิบกว่าจุดที่ผมสำรวจไว้
สามสิบกว่าจุดเลย โอ้โห
สามสิบกว่าจุด นี่นี่นี่เราแค่เห็นจุดแรก
จุดแรกนะครับเนี่ยครับ มันเป็นจุดยื่นไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เห็นไหม
ทั้งหมดมีสามสิบกว่าจุด
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นจุดยื่นแบบนี้อาจารย์ต๊อดบอกว่ามีทั้งหมดสามสิบกว่าจุด
สามสิบกว่าจุดครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปให้ครบครับ <laughs> เราจะไปครบหรือไม่ไม่น่าใช่ ไป let's go พวกเราทุกคนเดินทางต่อครับ โอเคทุกคนยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะ ก็ได้รับโอกาสดีๆ ได้มาเจอก้อนหินคล้ายเศียรพญานาคนะครับ ก็คือที่ภูดานทองแล้วก็โอ้โหเห็นหมอกเห็นอะไรกันเต็มเลย มีประวัติมีเรื่องราวความรักด้วยนะที่ท่านท่านมอบให้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในวันหลัง แล้วก็เรื่องโชคลาภก็เคยมีนะวันที่เราบวงสรวงกันก็มีโชคลาภเกิดขึ้นให้กับพี่น้องในพื้นที่เราเนี่ยโดยเฉพาะบ้านหนองผักแว่นกับบ้านกะลึง ท่านก็ให้พรด้วย ทุกคนก็ได้โชคไปเนาะเนี่ยวันนี้หนึ่งบดินทร์กับทีมงานก็เลยมากราบสักการะท่านขอบคุณท่านนะอู้หมอกนะครับดูธรรมชาตินะครับทุกคนอ่าตอนนี้เรามาใกล้จะถึงเศียรแม่ย่าเกศแก้วปทุมวดีแล้วครับ ระวังนะครับคุณหมอวันนี้มันจะดีดนี่ครับ พื้นที่ที่เราทุกคนมาเจอสิ่งมหัศจรรย์อ่ะ ไม่ต้องกลัวเป็นลมเพราะคุณหมอมาวันนี้ไม่ต้องกลัวเป็นลม เออ
วันนี้อยู่กับคุณหมอไม่ต้อง
ใช่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ
โอ้ยน้ำขอดแล้วตอนนี้
โอ้น้ำแห้ง แต่แห้งไม่หมดนะตรงนั้น มาเจอกันแล้วเรามาเจอกันแล้ว
ย้อมกันมาเพราะเหตุผลนี้ คุณหนึ่งเอาน้ำกับพวงมาลัย
ครับ
ขอเลยครับ
ครับ
ซ้ำอีกนานสักเท่าไร ไม่อยากตั้งใจรักแล้วต้องเสียใจไม่อยากเริ่มรักใหม่ซ้ำๆมันเหนื่อยหัวใจ ไม่อยากตั้งใจรักแล้วต้องเสียใจไม่อยากเริ่มรักใหม่ซ้ำๆมันเหนื่อย หัวใจ ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้งกว่าฉันจะเจอความรักดีๆเจอคนที่รักฉันจริงคนที่ไม่ทิ้งให้ฉันต้องรอและมีน้ำตาต้องเริ่มใหม่อีกกี่หนต้องเจอคนใจร้ายซ้ำๆอีกนานสักเท่าไรไม่อยากตั้งใจรักแล้วต้องเสียใจไม่อยากเริ่มรักใหม่ซ้ำๆมันเหนื่อยหัวใจ